ครับ สวัสดีครับ มาพบกับอีกหนึ่งเคล็ดลับนะครับ เรื่องของโซลาร์เซลล์นะครับว่าอยู่บนหลังคาแล้วเนี่ยเจอแดดร้อนๆอย่างนี้มีผลอะไรกับโซลาร์เซลล์บ้างนะครับ หลายคนเข้าใจผิดนะครับว่าโซลาร์เซลล์เนี่ยมันอยู่กลางแดดยิ่งร้อนก็ยิ่งดีใช่หรือไม่ ไม่ใช่นะครับโซลาร์เซลล์เนี่ยถึงแม้ว่ามันจะรับแดดมาแรงๆ แล้วมันอยู่กับความร้อนก็จริงนะครับ แต่มันมีอุณหภูมิที่มีผลกับการผลิตไฟมากๆเลยนะครับ โดยเฉพาะความร้อนของแสงแดดนะครับ ดังนั้นเนี่ยการที่โซลาร์เซลล์เนี่ยจะทำงานดียิ่งเย็นกับยิ่งดี มันต้องการก็คือแสงครับ มันไม่ต้องการความร้อน แต่มันก็ไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้เนาะ เพราะว่าแดดก็มีความร้อนและมีแสงด้วย ดังนั้นเนี่ยโซลาร์เซลล์ถ้าเรามาศึกษาแล้วก็เข้าใจกับมันจริงเนี่ยที่เขาวิจัยกันนะครับ เขาใช้อุณหภูมิอยู่ที่ประมาณ 25 องศาจะดีที่สุด แต่เมืองไทยมันเป็นไปไม่ได้ เพราะแดดขนาดนี้นะครับ ก็คือ 30 องศาขึ้นไปอยู่แล้ว โดยเฉพาะบนหลังคาเมทัลชีตแบบนี้เนี่ยที่เราเคยวัดนะครับอยู่ที่ 57-60 องศา ดังนั้นเนี่ยความร้อนขนาดนี้นะครับทำให้แผงโซลาร์เซลล์เนี่ยผลิตไฟได้น้อยลงนะครับ การที่จะทำให้มันทำงานได้ดีขึ้น เราทำยังไงเรามาดูนะครับ ตัวอย่างที่เราเห็นนะ มันจะมีขาจับยึดนะครับ มันจะมีหลายขนาดนะครับ ก็คือตั้งแต่ 8 เซน 12 เซน แล้วก็ 18 เซนขึ้นไปนะครับ ที่เราได้ทดสอบนะครับ อย่างตัวนี้เนี่ยก็คือ 12 เซน ความร้อนถ้าสูงเนี่ยมันจะมีผลเยอะ เพราะว่าความร้อนสะท้อนจากไอตัวเมทัลชีตที่เป็นเหล็กนะครับ แล้วก็สะท้อนขึ้นมา แต่พอเราปรับให้ความสูงอยู่ที่ประมาณ 18 เซนนะครับ อันนี้คือเน้นย้ำนะเรา test มาแล้ว สูงกำลังดี แล้วก็ระบายความร้อนข้างใต้เนี่ยได้ดีมาก แผงโซลาร์เซลล์ก็จะผลิตไฟเนี่ยได้เต็มประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับ ทีนี้หลายคนอาจจะสงสัยว่าแล้วสูงกว่านี้ได้ไหม มันก็ได้แต่ความแข็งแรงจะลดลง ดังนั้นเนี่ยเมื่อเราทดสอบมาแล้วเนี่ยเราอยากจะไม่อยากให้สูงเกินไปนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวความแข็งแรงมันจะกระทบเนาะแล้วก็เรื่องของความสวยงามด้วยนะครับ การติดโซลาร์เซลล์แล้วเนี่ยส่วนใหญ่เขาไม่ได้ไปโชว์หน้าบ้านนะครับเขาจะติดไม่ให้เห็นด้วยซ้ำนะครับ ดังนั้นเนี่ยเวลาติดตั้งโซลาร์เซลล์นะครับแนะนำนะครับถ้าเกิดว่าเราได้คุยกับช่าง อาจจะเลือกขาที่สูงนิดนึงนะครับ ข้างล่างเนี่ยยิ่งโล่งนะครับ ความร้อนก็ยิ่งน้อยลงนั่นเอง ยิ่งถ้าเกิดว่าติดอย่างในพื้นอย่างนี้นะครับ ยิ่งสูงอย่างนี้เนี่ยก็จะยิ่งดีมากๆนะครับ เราก็จะได้พลังงานจากแผงเนี่ยเต็มที่สุดๆไปเลยนะครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเคล็ดลับนะครับในการติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์ให้ได้ประสิทธิภาพและได้แรงไฟแล้วก็ได้กำลังตามที่เขาทำได้จริงๆนะครับครับสำหรับคราวหน้านะครับมีเคล็ดลับดีๆยังไง เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังอีกนะครับ ติดตามกันนะครับ สวัสดีครับ